แม่สายทองสวัสดีเจทิพย์ค่ะ เจทิพย์ก็สวัสดีแม่ปานะคะ น้องยุยี่ก็ทักทายรวมนะคะ สาวออนบ้านนาก็น้องยุยี่สวัสดีค่ะ เจทิพย์เบลเยียมสวัสดีคุณสาระนะคะ คุณกุ๊กเนาะ แม่ปาพาแซบก็สวัสดีน้องยุยี่ค่ะ คุณกุ๊กก็สวัสดีน้องยุยี่ค่ะ ตาฉุยสวัสดีน้องสาวยุยี่นะคะ สบายดี เจทิพย์เบลเยียมก็ love พี่สิบสี่ขอบคุณมากค่ะ อ่า คุณดาก็ bye bye เหรอคะ เอาไหมคะประแจคุณดา ถ้าเอาบอกเอาได้นะ ดวงจะได้ใส่ประแจให้เนาะ พี่ทิพย์ก็เหมือนกันเนาะ แต่พี่ อ่า คุณแม่สายทองก็สวัสดีน้องยุยี่ค่ะ น้องยุยี่ก็เอาปากกาโหลหนึ่งไปขายต่อตลาดนัด ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เอาเป็นให้เขาพ่อนปกติได้สักสอง
เจทิพย์เบลเยียมสวัสดีแม่สายทองค่ะ อ่า แม่ปาพาแซบก็สวัสดีรอบบ้านนะคะ อาเสงก็สวัสดีน้องยุยี่ครับ เจทิพย์เบลเยียมก็สวัสดีคุณดาจริงใจเสมอนะคะ สาว สาวออนบ้านนาก็ปลาร้าตอนนั้นค่อยขอนะคุณดวง ได้ค่ะ ได้ค่ะ แซบๆนะคะปลาร้าปลากระดี เจทิพย์เบลเยียมก็สวัสดีบ่าวเสงค่ะ คุณดายังอยู่ไหมเนาะ คุณดาน่าจะไปแล้วเนาะ ดวงก็จะใส่ประแจให้เนาะคุณดา ต้องรีบผ่านกฎเกณฑ์จวนสิ้นปีแล้ว น้องมากกี้จะทำยังไงน่ะ ลูกเรือยังไม่ครบเลย ของพี่ดวงยังไม่ได้เป็นโจรห้าร้อยนะน้องมากกี้ พี่มากก็อ่านไม่ทันเนาะคอมเมนต์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่สายทองขึ้นสี่โมงเหรอคะ พี่มากจะได้เปิดคอมเฝ้าพี่สายทองตอนสี่โมง ต้องออกไปทำงานข้างนอกค่ะ พี่สาวไม่ไม่รับมุกอีกแล้ว เจ๊ เอ่อ เจ๊ทิพย์สวัสดีพี่มากนะคะ แม่ปาก็สาวออนแบ่งคนละครึ่งกับแม่ปาได้ไหม อาเสงก็หัวเราะฮ่าฮ่าทำงานต่อก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะน้องยุยี่ อ่า เจ๊ทิพย์เบลเยียมก็ทิพย์อ๋อ ยกมือข้างเดียวแสดงว่าเอาใช่ไหมคุณดา โอเคค่ะ เดี๋ยวดวงจัดให้เนาะคุณดา ดวงก็นึกว่า อ่า bye bye ดวงเนาะ อ่า พี่มาศน้องออนบ้านนาสวัสดีค่ะ คุณกุ๊กก็แม่ปลาสวัสดีครับ อ่า พี่มาศก็คนที่เบลเยียมสวัสดีค่ะ พี่มาศสวัสดีเจ๊ทิพย์เบลเยียมนะคะสาวออนก็แม่ปลาฮ่าฮ่าฮ่า พี่มาศก็พี่มาศต้องขอโทษถ้าทักไม่ทั่วทุกคนนะคะ น้องมากกี้สวัสดีเจ๊ทิพย์ค่ะ อาเสงให้น้ำพี่ดวงค่ะ ขอบคุณมากครับอาเสง แม่ปลาไม่ต้องร้องไห้นะคะ เดี๋ยวแบ่งครึ่งกันค่ะ มีหลายตัวค่ะ ปลาร้าปลากระดีเนาะ ขอบคุณนะคะ น้องมากกี้ love ที่สิบเจ็ดขอบคุณมากค่ะ สาวออนบานาถามว่าตาฉุยอยู่ไหนแม่ปา มาหรือยังหึ น่าจะมาแล้วไหมหรือว่าดวงลืม ตาฉุยตาฉุยยังอยู่ไหม <laughs> สาวออนถามหานะคะตาฉุย สาวออนถามหานะคะตาฉุยว่ายังอยู่สาวออนฮ่าฮ่า ตาฉุยยังอยู่นะคะสาวออนบ้านนา อ่าแม่ปาพาแซบก็เราจอบ เราจอบสาวออน สาวออนก็ว่ามาแบ่งปลาร้าให้สาวออนกับแม่ปลาด้วยตาฉุย ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> แบ่งกันนะคะแบ่งกันมีหลายตัวอยู่เนาะปลาร้าปลากระดี อร่อยนะคะปลาร้าปลากระดีของปราจีนบุรีอร่อยนะคะขึ้นชื่ออยู่นะคะปลาร้าปลากระดีเนาะ แซ่บๆนะคะ ตัวแดงๆค่ะน้องมากกี้ก็ถ้าครบ love ที่ร้อย เอ ไอ จะมองว่าช่องมีประสิทธิภาพได้รับความนิยม ป๊าดทำยังไงล่ะน้องมากกี้พี่จะพี่ดวงจะได้ร้อย love เนาะ <laughs> เพื่อเราทั้งนั้นคุณดาบอกว่าเพื่อเราทั้งนั้นเข้ามาดูแล้วเรารีบออกไปทำไมคะเดี๋ยวเจ้าของบ้านจะเสียใจค่ะขอบคุณมากค่ะคุณดา อาเซงก็ส่งอีโมจิน่ารักน่ารักค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ love ที่สิบเจ็ดเนาะ ขอบคุณสำหรับอีโมจินะคะ